วันนี้พามาดูต้นไม้นะคะ แต่ว่าไม่รู้ว่าชื่ออะไรนะเนี่ย อันนี้คือฝนมันหยดใส่เนาะ อันนี้ถุงเงินถุงทองนะคะ อันนี้อะไรไม่รู้ เนี่ย ใครรู้ช่วยบอกหน่อยนะคะ อันนี้คือต้นอะไร ใบมันสวยมากเลย แต่ว่า อ่า ด้าน ด้านหลังมันจะเป็นแบบนี้นะคะ ส่วนด้านหน้ามันจะ เส้นใบมันลึกนะคะ เส้นใบมันลึก แล้วก็ไปนูนอยู่ด้านหลัง ส่วนตัวใบนี่โค้งนะคะ คล้ายๆหน้ากากฟาโรห์แต่ว่า ก็คงจะไม่ใช่หรอก เพราะหน้ากากฟาโรห์มันสวยกว่านี้เนาะ แต่อันนี้มันอะไรไม่รู้อะ